กลางเดือนแล้วนะฮะกลางเดือนที่9แล้วเราเพิ่งคุยต้นเดือนที่9วันนี้ก็กลางเดือนที่9เลยนะครับโอ้โหไวมากนะครับก็บอกเวลาที่เร็วสำหรับใครแปลว่า คนนั้นจะยุ่งๆนะครับภารกิจยุ่งๆครับแป๊บๆนอนแป๊บๆนอนเผลอหน่อยเวลามันไวนะครับ แต่ถ้าใครรอคอย ใครที่ เรียกว่ารอคอยอะไรสักอย่างอยู่นะฮะมันจะนานนะครับมันจะนานมากเหมือนกับเราอยู่กับแฟนถ้าเรารู้สึกว่า happy กับแฟนนะฮะ แป๊บๆอ่ะ เย็นแล้วนะฮะกลับบ้านแยกย้ายนะครับนี่ว่าไปนะแต่ถ้าใครที่ อยู่กับงานแล้วก็ไม่อยากทำงานนะฮะโอ้ยเบื่อเซ็งเหลือเกินเราดูเวลาโอ้โหทำไมแต่ชั่วโมงมันหมดช้าจังเลยนะครับเห็นไหม อะไรที่มีความสุขมันจะหมดไว อะไรที่อยู่แล้วมันเบื่อเบื่อเซ็งๆมันจะเวลาจะเดินช้านะครับเอานี้แปลว่าใครที่รู้สึกว่าเวลาหมดไวแปลว่าไม่ใช่มีความสุขอย่างนั้นฮะคือภารกิจเยอะนะครับมีอะไรให้ทำได้ตลอดเวลานะครับโอเคนะฮะวันนี้มีเรื่องงามยามดีนะครับคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานครับไม่รู้ว่าวันนี้ใครทำงาน จะริเริ่มจะเริ่มต้นหรือจะ จัดการตัดสินใจก็ได้นะฮะหรือทำอะไรสำคัญสำคัญวันนี้เกี่ยวกับงาน present งานคิดงานแก้ปัญหาการงานคุยงานสำเร็จครับแล้วก็เรื่องต่อมาเรื่องของบ้านรถนะครับบ้านกับรถ ตัดสินใจเคลียร์บ้าน ซื้อขายแลกเปลี่ยนบ้านรถนะครับก็ได้นะครับบางคนจัดฮวงจุ้ยใหม่โอ้วันนี้เคลียร์ อะไรไม่ใช้ออกไปนะครับไปบริจาคแล้วก็ ไป ทิ้งนะฮะเพราะมันใช้ไม่ได้จริงๆนะฮะหรือไม่ก็ การบางคนก็จะซื้อบ้านนะฮะก็ไปดูบ้านนะครับจริงๆไปดูวันฤกษ์ดีๆมันดีนะเพราะเพื่อนๆจะได้เห็น รู้เช่นเห็นชาติ แปลว่าโครงการไหนหมกเม็ดเนี่ยเราจะเห็นในวันฤกษ์ดีนะครับเหมือนอะไรบางอย่างเปิดทางให้เราเห็นว่าหมู่บ้านเนี้ย มันดีนะ หรือว่าหมู่บ้านนี้ ไม่ค่อยโอเคนะครับแต่ถ้าไปวันฤกษ์ไม่ค่อยดีเนี่ยเราจะไปเห็นของจำแรงก็คือเหมือนดูดีนะ งั้นลองซื้อแล้วก็ตัดสินใจ จองเลยนะครับหรือว่าไปอยู่เลยนะครับ พอไปอยู่โอ้โหกลายเป็นเพื่อนข้างบ้านก็ไม่ดีโอ้โหตกเย็นทำไมคึกคืนเฮฮาเล่นกันเสียงดังนะครับไม่ชอบความวุ่นวายเลยมันมีแบบนี้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้ครับฉะนั้นทำอะไรเกี่ยวข้องกับบ้านตัดสินใจเกี่ยวข้องกับบ้านหรือรถ เอารถเข้าศูนย์เข้าอู่ล้างรถนะครับ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับรถหรือการตัดสินใจซื้อขายแลกเปลี่ยนบ้านหรือรถก็ได้นะครับ แล้วก็ บ้านรถความรักนะฮะความรักช่วงนี้ จะคุยจะง้อขอคืนดีขอความรักอะไรก็ตามก็ได้นะฮะเนี่ยดาวมันเด่นเรื่องของความรักนะครับบางคน จะ ง้อก็ใช้ช่วงนี้ก็ได้นะฮะบางทีจะคุยไม่เจอกันนานจะคุยหรือจะจีบนะครับ จะนัดหมายก็ได้บางทีแบบคุยกันนานแล้วนะครับก็อยากเจอ ก็นัดก็ได้นะครับก็โอเคนะ แล้วก็นะครับเรื่องของ เลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะคือ เลข7นะครับเริ่มที่7นะครับ เลขต่อมาครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับคือเลข6นะครับ7 6 1 9นะครับแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่า มักจะเลี่ยงนะครับ คือเลข4นะฮะโอเคนะแล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกครับคือ สีดำสีต่อมาคือสีน้ำเงินสีต่อมาคือสีขาวสีสุดท้ายนะฮะคือสีส้มนะฮะสีที่เลี่ยงๆคือสีเขียวนะครับว่าไปนะฮะเนี่ยคลิปนะฮะ เวลาที่ใช่ผมบางทีก็คิดหน้าปกไม่ออกนะฮะ นี่ว่าไปนะเวลาพูดหรืออัดคลิปนะครับ พูดไปนะฮะเสร็จปุ๊บโอ้โหทำไมพูดหลายเรื่องจัง จะพาดหัวเรื่องอะไรดีเนี่ยเดี๋ยวช่วงหลังเริ่มงงนะฮะพาดหัวเรื่องอะไรดีฉะนั้นก็พยายามคิดให้ออกนะฮะโอเคนะครับเวลาที่ใช่ วันนี้ครับถึงวันที่19นะฮะอีกไม่นานแล้วนะครับ ถึงวันที่19เพื่อนๆจะตัดสินใจเรื่องสำคัญก็ตัดสินใจในช่วงนี้ได้นะครับ ตัดสินใจเรื่องสำคัญนะหรือทำอะไรสำคัญเป็นพิเศษนะก็สามารถ ทำในช่วงนี้ครับจะดีเป็นพิเศษฮะ 1. ลุยงาน 2. คุยเรื่องสำคัญ 3. เซ็นเอกสารสัญญา 4. ตกลงตัดสินใจจะซื้อหรือขายหรือ 5. ตัดสินใจจะเรื่องงานนะจะลาออกหรือว่าอยู่ต่อนะครับ 6. เรื่องของความรักนะฮะจะอยู่ด้วยกันต่อหรือพอแค่นี้แล้วนะฮะอะไรก็ตามครับเป็นการตัดสินใจเรื่องสำคัญนะฮะดาวมันเด่นมันจะทำให้ตัดสินใจแล้วเข้าทางเรานะครับโอเคนะ แล้วก็ มามีอย่างว่าไปนะครับช่วงนี้จุดเด่นของการตัดสินใจมักจะถูกต้องเสมอหรือขอความช่วยเหลือขอความเมตตาจากใครมีเกณฑ์สำเร็จนะครับนะฮะหรือว่าอย่างคือ ทำเอกสารสำคัญนะฮะจะทำเอกสารบางคนจะยื่นกู้บางทีมันก็ต้องมีเลิกนะหรือว่ายื่นวีซ่านะครับ เซ็นเอกสารหรือว่าทำสัญญานะครับทำนิติกรรมต่างๆก็มีเกณฑ์สำเร็จนะครับลองนำไปใช้เกิดประโยชน์นะฮะโอเคนะครับ ถึง19นะฮะเดี๋ยวพอหลัง19แล้ว ดาวพุธย้ายรอบนี้ มันจะมีเหตุให้เลื่อนคลาดเคลื่อนได้ง่าย มันไม่ใช่ไม่สำเร็จนะครับเพียงแต่อุปสรรคมันเยอะนะครับมันเหมือนกับถ้าช่วงนี้ทำอะไรก็ตามมันจะเหมือนขับรถ ทางตรงแล้วไม่ค่อยมี อุปสรรคนะฮะแต่ถ้า หลังวันที่19นะฮะมันก็ขับรถทางตรงกันแต่ว่ามันขึ้นเนินนะครับหรือว่ามันขึ้นเขานะฮะมันก็จะ ชะลอช้าหน่อยหรืออุปสรรคนะครับอะไรที่มันคาดไม่ถึงก็โผล่มาได้นะครับฉะนั้นถ้าจะเอาความสะดวก และการตัดสินใจถูกต้องก็ใช้ช่วงนี้แต่ถ้าหลัง19นะครับมันก็ต้องทำอารมณ์นิดนึงว่าอุปสรรคเยอะนะเรื่องวุ่นวายวุ่นวือมันจะเข้ามาในช่วงนี้เป็นพิเศษนะโอเคนะครับประมาณนี้นะฮะ ในช่วงอย่างที่บอกว่าดาวพุธนะครับจะย้ายนะฮะเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกต่างหากพิเศษเพราะว่า ดาวย้ายที่ไรวุ่นวายทุกทีนะครับคนเราบางทีสังเกตไหมฮะ บางช่วง ดีดีอยู่นะครับ ดี3วัน5วันนะฮะโอ้อยู่ๆวันที่6วันที่7วุ่นวายหรือว่ามีเรื่องเครียดๆนั่นนะฮะให้รู้ว่าถ้าเราเทียบกับดาว ในวันสองวันนั้นดาวไม่ดีมาพอดีนะครับดาวจันทร์ไปอยู่ตำแหน่งมรณะหรืออะไรก็ตามครับ แล้วสักพักหนึ่งผ่านไป 2-3 วันอ่ะคลี่คลายแล้ว ดวงเริ่มดีอีกแล้ววิ่งฉลุยนะครับสักพักหนึ่งผ่านไป อาทิตย์หนึ่งนะครับเอ๊ะทำไมมีอุปสรรคอีกแล้ว คนมากลั่นแกล้งอยู่ๆก็ติดขัด แล้วพอไปเทียบกับดาวที่โคจรทุกๆวันนะครับมันก็จะเจอพอดีจริงๆนะฮะ เจอดาวอุปสรรคมาพอดีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราให้เรารู้ว่าชีวิตคนไม่ราบรื่น สิ่งหนึ่งก็คือดาวที่มันโยกย้ายนะฮะ ถ้ามันย้ายดีมันก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าดาวย้ายไม่ดี มันก็กลายเป็นว่าดีๆอยู่แล้วก็แป๊ก เลยครับอยู่สักช่วงเวลาหนึ่งที่ดาวช่วงนั้นโคจรอยู่มันก็คืออุปสรรคนะครับอุปสรรคติดขัดนะครับนี่ฮะก็จะเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ ฉะนั้นบางทีจริงๆดาวมันไม่ได้มาส่องแสงส่งพลังปิดปาดปิดปาดนะครับเหมือนกับในหนังละครไม่ใช่ครับมันเป็นสถิตินะฮะดาวดวงนี้สัมพันธ์กับดาวนี้ตามสถิติ ในช่วงนั้นงานจะมีอุปสรรคมันก็มีอุปสรรคจริง ดาวดวงนี้กับดวงนี้นะฮะสัมพันธ์กันดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสสัมพันธ์กัน ดาวช่วงนั้นรู้ดาวแห่งการช่วยเหลือกลายเป็นอุปสรรคต่างๆมาพออาทิตย์กับพฤหัสสัมพันธ์กับดวงเราโอ้โหคลี่คลายทางออกมีคนช่วยเหลือทุกอย่างวิ่งฉลุยนะครับ นี่ฮะฉะนั้นดาวโคจรแต่ละดวงแต่ละช่วงเนี่ยมันเป็นค่าสถิติที่สัมพันธ์ว่าดาวแบบนี้มักจะเกิดเหตุอะไรกับเราหรือคน แต่ละราศีนะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่าดาวที่เราเห็นว่าดาวอาทิตย์ดีนะฮะหรือดาวจันทร์ดีมันไม่ได้ปล่อยแสงปล่อยพลังนะครับดาวเขาก็อยู่กับดาวของเขานะฮะอยู่ นอกจักรวาลนะฮะอยู่ในจักรวาลเขานะครับ มันไม่ได้มีผล ในรูปธรรมแต่มีผลทางสถิตินะครับโอเคนะบางทีคนจะเข้าใจ บางอย่างคลาดเคลื่อนว่า ดาวก็อยู่กับดาวมันจะส่งอะไรกับเรานะครับมันไม่ส่งนะเพียงแต่ว่ามันเป็นค่าสถิติที่โคจรแบบนี้มันสัมพันธ์ด้านบวกหรือลบกับเรามากกว่านะครับโอเคนะฮะก็ประมาณนี้ครับ ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์หรือจะไม่คอมเมนต์ตามสะดวกของเพื่อนๆนะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็น member นะครับแล้วก็เพื่อจะ ขอบคุณที่มา support กันครับโอเคนะฮะช่วงนี้ดูแลสุขภาพร่างกายครับแล้วก็ ดูแลฟ้าฝนนะครับช่วงนี้ฝนภาคเหนือนะครับก็ยังดูน่ากลัวน่ากลัวอยู่นะครับในช่วงนี้แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้นะฮะสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับฝนจะเยอะนะครับก็เตรียมความพร้อมกันหน่อยเนาะ ขอให้ปลอดภัยทุกท่านนะครับ ดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีกรกฎสิงห์กันนะฮะเริ่มกรกฎนะครับวันนี้กิจกรรมต่างๆนะครับมีดวงเด่นเรื่องของการเดินทางนะฮะเรื่องของการ ทำกิจกรรมหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันครับคำว่าเดินทางบางทีอาจจะไม่ได้ไปไหนกันนะเพียงแต่ว่าทำกิจกรรมหลากหลายอย่างที่บ้านโอ้โหมีอะไรให้ทำเพียบเลยนะฮะ จัดห้องนู้นเก็บห้องนี้ ทำงานโอ้โหแปลว่าวันนี้เป็นวันที่มีอะไรให้ทำหลากหลายอย่างนะครับก็ทำได้ก็ทำนะครับเพียงแต่ว่าระมัดระวังนิดนึงนะครับวันนี้ระวังสุขภาพร่างกายนะฮะมันมีดวงป่วยไข้ไม่สบายนะครับแล้วก็ อารมณ์นะฮะมันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะฮะเพราะฉะนั้นดาวประจำตัวของเราคือดาวพระจันทร์โคจรเป็นประแปลว่า มันมีกำลังวังชาไม่มากนักนะครับแปลว่าช่วงนี้อาจจะทำงานสักครึ่งค่อนวันแล้วก็เหนื่อยแล้วก็เบื่อหรือเซ็งนะฮะฉะนั้นท่านแนะนำครับวันนี้ ในช่วง ครึ่งวันแรกนะครับทำให้เสร็จโดยไวเรียบร้อยนะครับเพราะอย่างที่2คือมันจะมีเหตุให้มีคนอย่างมีนะฮะชักชวนไปนู่นไปนี่นะฮะหรือมันมีการเปลี่ยนตารางเวลางานหรือเวลานัดหรือตารางของวันนี้นะครับ กะว่าจะทำอะไรทั้งวันเดี๋ยวก็ต้องทำอะไรสักครึ่งวันแล้วก็ออกไปข้างนอกหรือบางคนออกไปข้างนอก อยู่ๆก็มีเหตุให้เปลี่ยนเลื่อนนัดผิดนัดนะครับนั่นสรุปคือวันนี้ เรื่องของตารางหรือเส้นเวลาที่วางแผนไว้มันไม่เป็นไปตามนั้นแต่สิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งคือ วันนี้มีอะไรให้ทำได้ทั้งวันมันจะเหนื่อยๆยุ่งๆเป็นพิเศษหน่อยครับฉะนั้นวันนี้ก็ยืดหยุ่นอารมณ์นะเพราะว่าถ้าอยู่ๆมีคนมาเปลี่ยนตารางเวลาของเรานะฮะแทนที่เราจะไปก็ไม่ให้ได้ไปแทนที่เราจะอยู่เฉยๆก็ดันมาชวนออกไป มันจะมีอารมณ์แบบนี้ครับ ก็ไม่เป็นไรนะเล่าให้ฟังนะฮะถึงทำงานก็ยังมี งานแทรกงานด่วนนะครับเนี่ยวันนี้มีอะไรเขาว่าแทรกด่วนและ ยุ่งๆทั้งวันนะครับต่อมาเรื่องของเงินทองนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายฉับพลันครับค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายอยู่ๆก็ ต้องใช้ต้องจ่ายต้องสแกนต้องควักต้องโอนนะครับวันนี้มันมีรายจ่ายแบบนี้ มันไม่ใช่มากมายเพียงแต่ว่า มันก็ทำให้เราทำมันค่านี้ค่านู่นมาเฉยเลยครับ หรือไปซื้อของถูกใจเฉยเลยนะฮะ อะไรก็ตามมันเกี่ยวข้องกับการเงินที่ไหลออกเป็นพิเศษเพราะว่าบางคน มีเหตุผลอื่นก็ได้นะครับเพราะแต่ละคนก็มีที่มาที่ไปเรื่องของเงินทองแตกต่างกันแต่สิ่งที่เหมือนกันคือวันนี้ค่าใช้จ่ายเพิ่มมากกว่าปกตินะครับแต่ใครค้าขายขายดีนะฮะ มีโอกาสทำกำไร มีโอกาสมีรายรับที่คาดไม่ถึง มีโอกาสได้เงินที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามานะฮะหรืออย่างน้อยจะเรียกว่าพอจะมีโชคลาภบ้างนะครับหรือมีคนช่วย ค่าใช้จ่ายมีคนพาไปเที่ยวพาไปทานหรือมีคน ให้อะไรบางสิ่งบางอย่างเรานะครับเพราะว่ามันก็จะมีคำว่าได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเราทำเองหรือใครทำให้นะครับแต่ว่ามีคำว่าได้แน่นอนนะฮะจังหวะดาวเกี่ยวข้องเรื่องของความรักทั้งโสดไม่โสดความรักดีนะฮะพูดคุยใกล้ชิดสนิทหรือว่ามีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันคือดวงเสริมกันแล้วกันนะครับพอจะพึ่งพาอาศัย บางเรื่องได้นะครับมีอะไรก็ยังพอปรึกษาหรือช่วยเหลือกันและกันได้ฮะแต่สำคัญข้อหนึ่งคือ เวลาที่มีนะฮะมันอาจจะไม่ค่อยมากนะครับระหว่างกันนะฮะบางทีจะ มีเรื่องยุ่งๆระหว่างกันนะครับคือต่างคนต่างยุ่งอะไรนะครับต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับปวดหัวร้อนในไมเกรน ท่านนี้ไว้ซอครับระวังไมเกรนความดันนะครับแล้วก็ระบบเลือดนะครับมีปัญหาครับฉะนั้นช่วงนี้นอนให้พอแล้วก็ดูเรื่องอาหารการกินดีๆฮะบางทีอาหารการกินเนี่ยทำให้ป่วยได้นะครับต่อมาครับชาวราศี สิงห์นะฮะกิจกรรมต่างๆของราศีสิงห์วันนี้เป็นวันที่เด่นนะครับเรื่องของการทำงานนะครับเด่นเรื่องของการ เรียกว่าทำกิจกรรมเชิงรุก บางทีเราอาจจะอยากไปไหนหรือว่ามีภารกิจอะไรที่ นอกเหนือจากภารกิจหลักนะฮะซึ่งเราก็สามารถทำแล้วก็ทำได้ดี เรามีโอกาสที่จะ เรียกว่าถ้าเป็นงานนะฮะงานเร่งงานด่วนงานฉับพลันเข้ามา หรือกิจกรรมสำคัญสำคัญก็มีเข้ามานะครับแสดงว่าวันนี้มันมี อะไรที่เราจำเป็นนะครับที่ต้องทำต้องไปหรือต้องเคลียร์ต้องแก้ต้องซื้อนะครับ ทำได้ดีนะฮะ แปลว่าภารกิจแล้วกันนะฮะผมเรียกภารกิจเพราะว่าบางคนทำงานบางคนไม่ได้ทำงานนะครับแปลว่าภารกิจของเราในวันนี้นะครับ สำเร็จหรือว่ามีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยแต่สำเร็จนะฮะหรือว่ามีความคืบหน้า ไปในทางที่ดีขึ้นนะครับถ้ามีนัดหมายก็โอเคไปพบไปเจอ มีความสุขดีนะครับดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวคู่นี้ก็เรียกว่าสัมพันธ์ ในมุมของ คนที่ช่วยเหลือได้หรือว่าคุยกับใครหรือมีเรื่องสำคัญสำคัญใครก็สามารถที่เคลียร์ได้นะครับแปลว่าวันนี้ภารกิจต่างๆ ถือว่าผลตอบรับน่าพอใจนะครับอุปสรรคมีตามปกตินะไม่ใช่ว่า ทุกอย่างต้องราบรื่น 100% นะฮะราศีสิงห์ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบราบรื่น 100% ยาวๆนักหรอกนะฮะ แต่ว่าเราเคลียร์และแก้ทุกๆปัญหาได้ครับดูการเงินค่าใช้จ่ายบ้านและครอบครัว หลักๆมาเรียงมาเรื่อยๆแล้วก็มาประจำก็คือค่าใช้จ่ายครอบครัวครับมีรายจ่ายจุกจิกเข้ามาต่อเนื่องซึ่งเราก็พอจะหมุนแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องเงินทองได้นะครับ จังหวะดาวอย่างครับในช่วงนี้คือการเจรจานะครับเรื่องของผลประโยชน์นะครับ จะคุยเรื่องผลประโยชน์ จะซื้อของสำคัญ จะหมุนเงินในเรื่องต่างๆหรือจะหาเงินทางใดทางหนึ่งนะฮะหรือบางทีอยากจะซื้อของที่อยากได้เพื่อให้ใครก็ได้นะครับก็แปลว่าเนี้ยโดยรวมนะฮะก็ใช้เงินคุ้มค่า หรือถ้าหารายได้ในช่วงนี้ก็มีเข้ามานะครับก็ทำให้เราชื่นใจนะครับแสดงว่าวันนี้การใช้เงินหรือการรับเงิน ก็ถือว่าค่อนข้างน่าพอใจนะฮะ ในช่วงนี้ครับมันมีภารกิจที่เราอาจจะต้องใช้เงินเพิ่ม เพื่อครอบครัวหรือเพื่อ สิ่งจำเป็นนะครับเนี่ยในช่วงวันสองวันนี้มันจะมีเหตุที่ต้องใช้ในสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับที่มันไม่ปกตินะครับอาจจะมีรายจ่ายหรือว่าใครวานให้ช่วยอะไรอย่างนี้นะครับ หรือจำเป็นต้องซื้อของบางอย่างเข้าบ้านนะฮะโอเคต่อมาเรื่องของความรักครับทั้งโสดและไม่โสดความรักวันนี้ดีนะฮะถ้า โสดอยู่คุยกับใครเขารู้สึกดีสานต่อความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้มีโอกาส เรียกว่าคุยได้ยาวๆนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าชอบก็คุยนะฮะแล้วก็ถ้าใช่ก็ล็อกเป้าเลยนะครับแล้วก็ จีบเต็มที่นะครับเดินหน้าเต็มที่นะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะฮะดาวความรักในวันนี้ มุมดาวหนึ่งระวังแฟนบ่นเขาไม่สบายนะผมจะพูดบ่อยข้อ2นะครับช่วงนี้ แฟนยุ่งๆเครียดๆหรือว่ากังวลอะไรบางอย่างนะฮะวันนี้อาจจะเจอแบบขี้บ่นบ้าง หรือมีอาการน้อยใจบางอย่างบ้างแบบว่านี่ต้องรักษาอารมณ์หรือคอยดูแลอารมณ์นะฮะแฟนเราเต็มที่หน่อยนะครับโอเคเนาะสุขภาพร่างกายครับปวดหัวความดันไมเกรนครับท่านยนวัยสวครับก็ห่วงเรื่องร้อนในเจ็บคอระบบทางเดินหายใจมีปัญหาเป็นหวัดหรือภูมิแพ้นะครับต่อมาครับชาวราศีกันย์ครับกิจกรรมต่างๆของคนราศีกันย์ วันนี้เหมาะกับการทำงานเชิงรุก การเคลียร์แก้ปัญหาจัดการเรื่องสำคัญ มีอะไรที่คิดอยากทำทำอยากไปไปอยากเดินทางได้ จังหวะดาวเด่นเรื่องของการเดินทางแก้ปัญหาเจรจาและการตัดสินใจนะครับถ้าจะตัดสินใจอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าตัดสินใจได้นะครับจังหวะดาวมันดีตรงที่ เราทำอะไรก็ตามอุปสรรคมีเข้ามาตลอดแหละแต่ว่าเราสามารถเคลียร์แล้วก็แก้ทุกอุปสรรคได้ ดาวประจำตัวของเรายังเก่งและแกร่งนะครับมันเสมือนกับว่าเรามีอาวุธครบมือนะครับแล้วปัญหามันเยอะนะครับก็อาวุธครบมือเนี่ยมันก็จะจัดการกับปัญหาได้นะฮะเราไม่ได้ ไม่มีอะไรแต่ว่าช่วงนี้ดาวมันเด่นมันก็ทำให้เรามีของในการแก้แล้วก็ในการจัดการกับปัญหาต่างๆฉะนั้นถ้าทำงานโอเคอุปสรรคทั่วไปมาไม่ได้มีอะไรที่แปลกใหม่ เราก็จัดการเคลียร์เรื่องนั้นแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงในการแก้นะแล้วถ้าใครที่ หาเงินนะครับในช่วงนี้ก็จะมีโอกาสที่จะมีเงินเข้านะครับ หรือมีข่าวดีเรื่องเงินทองนะฮะส่วน ท่านที่ วันนี้ไม่ได้ทำงานนะฮะ แล้วมีนัดหมายอะไรก็ตามก็เผื่อเวลาที่นึงฮะเพราะว่ามันก็มีโอกาสที่จะ1ไปไม่ทันนะหรือ2บางทีนะ เรียกว่าเราเองนะฮะที่แบบเบี้ยวเองนะครับ เรียกว่ามัน ไม่อยากไปหรือเหตุผลก็ใดก็ตามครับแต่จริงๆนะฮะถ้าระหว่างการ นัดหมายนะ ระหว่างตัวเราผิดนัดกับคนที่เรานัดผิดนัดเนี่ยส่วนใหญ่ กันจะไม่ผิดนัดใครนะครับ ความรับผิดชอบสูงนะฮะจะลำบากแค่ไหนก็ไปมีอุปสรรคก็ไปนะฮะนี่ครับโอเคต่อมาเรื่องของการเงินนะฮะค่าใช้จ่ายดาวการเงินของเราคือดาวพระศุกร์ช่วงนี้โคจรทับนะฮะเล็งดาวราหูนะครับมันจะมีเหตุให้ต้องใช้ของหรือว่าเอาของไปซื้อหรือซื้อของใหม่หรือเอาของไปซ่อมประมาณนี้ครับแล้วก็ ค่าใช้จ่ายครอบครัวนะครับก็มารวมกันนะบางทีค่าใช้จ่ายหลักๆเนี่ย ครอบครัวถือว่าค่อนข้างจะ เยอะหน่อยนะครับ บางทีมันมีเหตุให้ต้องเรื่องแฟนเรื่องลูกข้าวของใช้ที่มันเสียที่มันพังที่มันต้องไปซ่อมหรือซื้อใหม่นะครับหลักๆมันเป็น ค่าใช้จ่ายจุกจิกนะครับทั้งคนและของนะฮะแต่ไม่เป็นไรก็ยังดูแล้วมันยังไม่ใช่เป็นจำนวนที่เราน่ากังวลนะครับมันยังพอหมุนหรือกินอยู่ใช้ทั่วไปนะครับ ระวังอย่างนะฮะในช่วงนี้1ระวังคนกู้ยืมนะครับแล้วก็2นะฮะในช่วงนี้ เราอาจจะมีแฟนนะหรือว่ามีคนในครอบครัวจำเป็นต้องใช้เงินเพิ่มกว่าปกตินะครับเราก็ต้องดูแล support ตัวนี้หรือว่า จะ ไม่ช่วยก็ได้นะแต่ว่าถ้าเราดูว่ามันจำเป็นหรือไม่จำเป็นนะฮะโอเคนะครับ แต่จริงๆนะ ถ้าคนในบ้านหรือคนใกล้ตัวเนี่ยจำเป็นขอให้เราช่วยเนี่ย เราจะต้องช่วยนะครับคือมันจะใจอ่อนเสมอนะฮะ มันก็แปลกนะต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับปวดหัวร้อนในเจ็บคอนี่จะไปซอครับจุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะครับต่อมาชาวราศีกรกฎครับเรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้า วันนี้เน้นเข้ม โงเ่เฮงใบหน้าวันนี้เน้นใบหน้าสว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอม กิจกรรมภารกิจวันนี้เน้นเรื่องของ การทำงานเชิงรุก หรืออยากไปไหนไป อยากคุยช่วงนี้เสน่ห์แรงถ้า ยังโหยหาความรักนะฮะวันนี้ก็เหมาะกับการนัดพบเจอหรือคุยหรือหาวิธี สานความสัมพันธ์ให้ใกล้ชิดสนิทกันมากกว่าเดิมทางใดทางหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแผนนะครับวันนี้ก็จะยุ่งๆอะไรก็รู้ทั้งวันนะครับแต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแผนเตรียมแผนสำรองนะฮะถ้า อยู่ตั้งใจ ไม่อยากไปอยู่โดนใช้ให้ไปหรือว่ามีคนโดนชวนให้ไป อยู่ๆมีเหตุอยากไปข้างนอกแต่อยู่ๆก็ถูกเบรก cancel กลายเป็นว่า วันนี้เปลี่ยนแผนอยู่บ้านสักช่วงหนึ่งแล้วกันเนี่ยคืออะไรกันนะก็เล่าให้ฟังว่า เส้นเวลาที่เราวางแผนไว้ มันอาจจะมีการถูกเปลี่ยนแปลงบางช่วงเวลานะครับเรารู้ดวงจะได้เตรียมอารมณ์ได้ต่อมาครับชาวราศีสิงห์ฮะเรื่องของเสน่ห์ครับเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีสดใสนะฮะ หัวหิ้งใบหน้าวันนี้ใบหน้าสว่างสะอาดสบายตานะครับร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการทำงานการเดินทางการแก้ปัญหา การเจรจาการหมุนเงินการซื้อของสำคัญ การทำงานเชิงรุกการไปหาคนที่เราอยากเจอหรืออยากทำอะไรเป็นพิเศษก็สามารถทำในช่วงนี้ได้นะฮะอุปสรรคครับวันนี้ก็จะเป็น ก็เรียกว่าอะไรที่มันแทรกด่วนมากกว่านะครับ บางอย่างมันไม่เป็นไปตาม ตารางเวลาของเรานะครับก็อย่าไปเครียดนะครับวันนี้จะมีเหตุให้เปลี่ยนแปลงตารางหน้าตารางงานเล็กๆน้อยๆอยู่บ้างนะครับแล้วก็ดูแลคน ใกล้ชิดใกล้ตัวหรือดูแฟนนิดนึงนะฮะแฟนอารมณ์น้อยๆอารมณ์ไม่ค่อยดีเติมพลังใจให้เขาหน่อยนะฮะแล้วก็เลี่ยงการทะเลาะนะฮะ การทะเลาะนี่มันทำให้เหมือนกับถูกดูดพลังงานไปนะครับ ต่อมา ชาวราศี กันย์นะครับเรื่องของเสน่ห์การเสื้อผ้าช่วงนี้เน้นทูโทนสองสีโงเ่เฮงเด่นใบหน้าสว่างสะอาดสบายตาหรือแต่งหน้าแนวอบอุ่นนะครับดวงตาให้มีพลังไว้กิจกรรม ภารกิจต่างนะครับวันนี้ดวงการเงินก็ยังหมุนได้นะแล้วก็มีการ เรียกว่าได้ทำอะไรในสิ่งที่อยากทำเป็นพิเศษได้นะครับแล้วก็วันนี้ดาวอังคารนะฮะโคจรอยู่ตำแหน่ง การงานหรือภารกิจอังคารนี่มันเอาภารกิจแล้วก็เอาความเหนื่อยมาให้ นั่นแปลว่าวันนี้อาจจะมีงานหรือภารกิจหรืออะไรที่ต้องทำได้ทั้งวันนะครับเหมือนจะไม่ยุ่งแต่กลับยุ่งเนี่ยอารมณ์จะประมาณนี้ครับแล้วก็แป๊บๆเวลาจะหมดไวเพราะฉะนั้นรีบเคลียร์รีบทำรีบจัดการหรือว่าอยากทำอะไรให้มันสำเร็จ เป็นพิเศษก็โฟกัสเรื่องนั้นหรือรีบทำสิ่งนั้นโดยไวนะครับโอเคฮะจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะท่านที่ฟังกลางคืนก็ขอให้นอนหลับมีความสุขนะครับท่านที่ฟังรุ่งขึ้นคิดอ่านประการใดให้สำเร็จครับมีสิ่งดีๆคนดีๆฮะแล้วก็เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ สู้กันต่อนะครับกับชีวิตเราเป็นกำลังใจให้ทุกๆวันนะครับสวัสดีครับ